หลังผ่านพ้นเหตุการณ์ทำลายหมู่บ้านโคโนฮะไป ความสงบสุขก็กลับคืนมา แต่ว่ามันก็มีบางอย่างแปลกๆ ฉันสังหรณ์ใจไม่ดีเลย นี่มันอะไรกัน บรรยากาศแบบนี้มันคืออะไร ฉันคิดว่าอาจารย์คาคาชิคงรับรู้ถึงเหตุการณ์นี้ เราเองก็ควรจะต้องระวังตัวเอาไว้จะดีกว่า ความมืดมิดที่คลาบเคลื่อนเข้ามา เมฆสีแดงปรากฏขึ้น รุ่งอรุณของวันใหม่ที่น่าหวาดกลัว เราจะได้เล่นเป็นอาจารย์คาคาชินะฮะ อืม เจอกับ <coughs> อูจิวะซาเอ้ย อูจิวะอิทาจินะครับผม โอ้ย มา มา
これは本気出さないとまずいな。
มา อย่าคิดที่จะมาบุกรุกที่นี่
かかしさん、
คาคาชิเนตรวงแหวนอย่างนั้นเหรอ
あなたにも決めてもらいます。
เข้ามาเลย โคตรหล่อ คนเลยโคตรหล่อเลย โคตรหล่อมานี่เลยโคตรหล่อนี่มึงจะหล่อมึงจะมาหล่อกว่าคาคาชิได้ไงมึงอย่าบังอาจ อย่าคิดว่ามึงจะมาหล่อกว่าคาคาชินะ อย่าคิดว่ามึงจะมาหลอกกับ อย่าคิดว่าหล่อกว่าคาคาชินะ คิดว่ามึงเฟี้ยว คิดว่ามึงอยู่แสงอุตสาหแล้วมึงเฟี้ยวเหรอนี่เนี่ยเกือบจกโดนนี่ คิดว่าเท่กว่าแล้วเฟี้ยวเหรอฮะ มา นี่มานี่เลย คอมโบนี่เต็มเต็มเป็นไงเรา มา กูเล่นไง โอ้ยตายแล้วเอาไป อาซึมะแหม่ก็ไม่ อุ้ยเอาไงดีเนี่ย นี่อยู่ข้างหลังเว้ยมา อยู่ข้างหลัง โอ้โหตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวชาร์จจากกลางก่อนเดียว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนีหนีหนี หนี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  หนีชาร์จจักระก่อน โอเคแล้ว ทึบขึ้นมาไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ ไอ้นี่มาเอาไงดี อาซึมะ ไม่โดนเลยสักดอกไม่เอาอู้ยคาถาไฟลูกบอลเพลิง หรือที่เรียกกันอีกชื่อว่าคาถาเพลิงโอลิมปัสนี่แน่ ขึ้นไป คอมโบอีกที คอมโบอีกทีหนึ่ง อยู่ข้างหลัง มาโอ้โหนานศึกนี้นาน ศึกนี้ นานเกินนานเกินใจจะอดทน นี่เนี่ยอุ้ยอาซึมะไม่คน <laughs> จบเลย
そう簡単に俺はやれないね。
อืมเป็นไงล่ะ เรียบร้อย <laughs> ไม่ได้ใส่ท่าไม่ตายเลยอ่ะสำหรับบทสรุปนะผมก็คือสามคนนะพยายามสู้กับทางอิทาจิแล้วนะแต่ว่า สู้ยังไงก็ไม่สามารถที่จะต้านทานนะผมความหล่อเท่เอ้ยไม่ใช่ความแข็งแกร่งของอิทาจิได้นะผมคืออิทาจิแกสวนกลับได้หมดเลยนะผม ในจังหวะนะผมแต่ละจังหวะนะ อาจารย์ไก่นะผมก็ปรากฏตัวขึ้นนะผมก็มา นะผมมาช่วยนะครับทางอาจารย์คาคาชินะครับผม ที่เกือบตายไปแล้วนะแล้วพอมาช่วยปุ๊บนะผมก็กลายเป็นทางด้านของคิซาเมะนะผมก็เข้ามาอาสาขอต่อสู้กับอาอาจารย์ไกแทนนะแหมเดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยนะครับ อย่าบอกนะว่าอิทาจิยังไม่ได้ใช้ความสามารถที่แท้จริงของเขาทั้งหมด ไม่น่าเชื่อเลยว่าอาจารย์คาคาชิจะแพ้ได้ ด้วยความช่วยเหลือของอาจารย์ไกเขาก็เลยเอาชีวิตรอดมาได้สำเร็จ แต่เขาจะไม่เป็นอะไรจริงๆใช่ไหม แล้วคู่ต่อสู้ที่รออยู่ตรงนี้คือเจ้าคิซาเมะที่ดูท่าทางประหลาด แต่ดูแข็งแกร่งมากเลยนะ อาจารย์คิ้วหนา ช่วยปกป้องอาจารย์คาคาชิด้วยนะ กำลังเสริม การต่อสู้ระหว่างสัตว์ร้ายกับสัตว์ประหลาด เราได้เล่นเป็นอาจารย์ไก่แล้วทีนี้ ยังอยู่กันที่เดิมนะ <coughs> มากระแอมเหมือนเดิม มา เดี๋ยวจะแสดงความเป็นวัยรุ่นให้แกดู ถ้าอย่างนั้นก็เข้ามาเลยครับ <laughs> หน้าโหดแต่พูดเพราะนะครับมา พูดโหดพูดเพราะเลยมานี่ไอคิดซาเมะมา ขึ้นไปเอาโอ้ยไม่ เข้าไปอีกทีนึงชาร์จ อิทาจิมาเมื่อกี้ช่วยอะไรไม่ได้เช่นเดียวกัน ดาบดาบดูดจักระโอ้โห ดาบมันสูบจักระได้นะผมโอ้สูบที เดียวโอ้โห ไปคู่เลย เอาไงดี เฮ้ยอืมัน มันเล่นระเบิดมา คิซาเมะไวครับ ไวก็ไม่เท่าไหร่นะไม่คลานามือ อาซึมะ มา อย่าประมาทก็พอสลาตันโคโนฮะไม่โดน ปล่อยไปไม่โดนเลยมา อัดลงไปนี่อัดน้ำหนักลงไป นี่อีกทีนึง นี่แน่ เจอท่าไม่ตายนี่แน่สเปียร์ <laughs> ลงไปวิดพื้นหนึ่งร้อยที่ปฏิบัตินี่หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบสิบสิบสามเลยอ่ะโอ้โหโอ้รัวๆเลยครับนี่ อาจารย์ไกลร้อยคอมโบนี่ ห้านาทีร้อยคอมโบ สุดยอดพลังแห่งความหล่อเท่สลาตันโคโนฮะกระเด็นเลยโอ้โหเป็นไงล่ะ เรียบร้อย ฮะ อย่ามาดูถูกพลังแห่งวัยรุ่น เป็นไงล่ะ จบ ในขณะที่อาจารย์คาคาชิกำลังต่อสู้กับแสงอุษา ฉันกำลังทำภารกิจร่วมกับตาเซียนลามกเพื่อตามหาคนที่ชื่อซึนาเดะ ฉันได้ยินมาว่าตาเซียนลามกเขาจะสอนคาถาใหม่ให้ฉันระหว่างการเดินทางด้วย <laughs> ฉันกำลังรอคอยมันอยู่เลย ฮะ เขาต้องการที่จะทดสอบดูก่อนว่าฉันแข็งแกร่งขึ้นขนาดไหนแล้วอย่างนั้นเหรอ ได้เลย อย่าเพิ่งตกใจกับฝีมือที่พัฒนาขึ้นของฉันก็แล้วกันนะตาเซียนลามก บททดสอบของตาเซียนลามกจะถูกใจหรือผิดหวัง การทดสอบว่าเติบโตมากขนาดไหน นะรอบนี้ อ่า นาโตะนะผม เราจะได้เล่นเป็นนาโตะ อ่า เซียนลามกนะผม มา อยากจะทดสอบพลังนะผมว่าเราแข็งแกร่งขึ้นขนาดไหนแล้ว มาเลย เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูเองว่า ผมน่ะแข็งแกร่งขึ้นขนาดไหน ไอ้เปียกเนี่ย อย่ามาดูถูกคนแก่นะเว้ย แต่โตคายชิ นี่เนี่ย โอ้ย เฮ้ยมัน โอ้โห นาโตะ มันฝ่าวได้ไงเมื่อกี้เนี่ยดาวกระจายยักษ์ นี่แน่ ไหนดูสิเราใช้ท่ากระสุนวงจักรได้ยัง ยังนะฮะ โอ้โห อุ้ย หยุดคุณใน นี่เนี่ยใส่ท่าไม่ตายเลย ไม่ได้ตั้งใจกดนะเนี่ยเมื่อกี้นี้ <laughs> มานี่เลย ลุยเข้าไป เออ <laughs> มา ให้เซียนลามกลดลดลงลดลงสักครึ่งหลอดก็ยังดีนะผมมา มานี่ ชอบส่องสาวๆนักใช่ไหม ฮะ ไอ้ตาเซียนลามก นี่แน่ ไปคุยกับลามกซะ อืม เออ เอาไงดี นี่ นี่ดุ เป็นไงนี่แต่ละท่าของอุซึมากินารุโตะ สุดยอดกระบวนท่า นี่ จัง โอ้โห โอ้โห นี่เว้ย อือหือ เอาเฮ้ย กบกบกบ โหเสกกบ อะไรแล้ว นี่ เฮ้ย เอา เฮ้ย โอ้ จักระหมด อือหือ ไม่ได้ดู อือหือ เฟี้ยงระเบิดใส่ด้วย ทำไมชอบเฟี้ยงระเบิดฮะ โอ้โห จะกล่าวหมด โอ้ เดี๋ยว อือหือ จะกล่าวหมดแล้วมันไอ้นี่ไม่ได้ ช้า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 สักหน่อยก็ยังดี มา ช้าสักหน่อยก็ยังดีครับผม ดีกว่า มันไม่ได้ดีกว่า ดีกว่าไม่มีการป้องกันเลย แหม เอา ทันทันไหมไม่ทัน มา เฮ้ย แหมไม่โดน โดนไหม แหม สัก โดนสักทีดิ ท่าเนี้ยโดนสักทีดิ กบ โอ้โห ปล่อยกบอีกแล้ว ไม่ ไม่เอาแล้ว ไม่เล่นแล้ว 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 เอาจริงอะ ผมจะเอาจริงละ มา ในเมื่อเซียนลามก ไม่ยอม ผมก็ นี่เนี่ยจบเลยครับคุณไหน <laughs> เป็นไงล่ะเซรามกผมแข็งแกร่งขึ้นไหมฮะ ไงล่ะ โอ้โหผ่านหมดเลย ฉันเพิ่งจะได้กลับมาพักผ่อนหลังจากฝึกกับตาเซียนลามก จู่ๆก็มีคู่หูลึกลับปริศนาโผล่ขึ้นมาอยู่หน้าห้องของฉัน พวกเขาเป็นใคร แต่ดูแล้วค่อนข้างไม่ธรรมดาเลย เอาจริงๆฉันก็เริ่มหวาดกลัวและเริ่มตื่นตระหนกขึ้นมาแล้ว แต่จู่ๆซาสึเกะก็ปรากฏตัวขึ้นและโจมตีชายคนที่ชื่ออิทาจิ ทั้งคู่เป็นพี่น้องกันงั้นเหรอ นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ซาสึเกะและอิทาจิ การเจอกันของโชคชะตา อู้เราได้เล่นเป็นซาสึเกะนะ เจอกับอิทาจิตรงนี้ อูจิวะซาสึเกะกับอูจิวะอิทาจินะ มา อุ้ยที่นอนลั่น มา จังหวะไม่เป็นไร ฉันมีชีวิตอยู่ถึงทุกวันนี้ เพื่อที่จะฆ่าแก อิทาจิ ถอยออกไปซะ เป้าหมายของแก เป้าหมายของฉันไม่ใช่แก แต่เป็นนารุโตะ อ่ะ เป้าหมายของอิทาจิคือสัตว์หางในตัวนารุโตะนะ อื้อหือ ทำไงดี อิทาจิเก่งด้วย มา แลกๆกันไป หลบ อืม อุ้ย เอาไงดีวะ นารุโตะ อืม เข้าไป อยู่หลัง ขึ้นไป เอา โอ้ อยู่หลัง อืม โอ้โห ใช้สมาธิมากครับ เจออิทาจิ เอาตัวไป อยู่นี่ เป็นไงเรา ขวัญปักษา อื้อหือ เล่นวงแหวนขึ้น สักเปรี้ยงหนึ่งมา เรียบร้อย ตายไหม โอ้โห ยังเหลืออีก เอ้ย ไม่เป็นไรมา เดี๋ยวใส่เพียวๆอีกหนึ่งที เรียกซะ เรียกซะเป็นเหล้าหรือเพียวๆนะ ขวัญปักษา เปิดเนตรวงแหวนมาเยืด เอาแล้วไง นารูโตะไป โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเนตรวงแหวน โดนคาถาลวงตานะ โดนคาถาลวงตาแล้วไง โอ้โห อยู่ในเรา ตอนนี้เราอยู่ในคาถาลวงตาของอิทาจินะ ไงดีวะ ไซเกะ ไอ้นารูโตะ โอ้โห เรียบร้อย อื้อหือ ดีนะท่าเบา ท่าน อื้อหือ นารูโตะ แย่แน่โอ้โหเกือบแย่ แล้วก็ อืม ขอก่อนโอ้ยเกือบแพ้ ไงล่ะ
いい感じだ。
ก็ไปเท่าไหร่นี่ โอ้โหเกือบแพ้เมื่อกี้นี่ เอาจริงด่านนี้มัน ตามเนื้อเรื่องเนี่ยซาสึเกะมันสู้อะไรอิทาจิไม่ได้นะโดยอิทาจิบีบคอเป็นมีมด้วยนะ <laughs> แล้วก็โดนไปตัดต่อใส่นั่นใส่นี่นะบีบคอเอ่อซาสึเกะนะ <laughs> เออถ้าใครจำกันได้นะมีมนี้ทุกวันนี้ก็น่าจะยังมีคนเล่นกันอยู่นะ อ่ะ อุ้ยเอามาเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่านะครับผมโอ้โหโคตรเหนื่อยเลย ดูเหมือนว่าซาสึเกะจะมีความเกลียดชังในตัวของอิทาจิมากถึงแม้ว่าเขาจะมีความแค้นมากแค่ไหนแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะสู้กับคาถาลวงตาของอิทาจิได้เลยไม่นะแต่เดี๋ยวนายทำได้ยังไงกันสู้กับอิทาจิน่ะถ้าเป็นฉันก็อาจจะไม่มีทางรอดชีวิตกลับมาได้เลยด้วยซ้ำฉันคิดว่าตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกเครียดมากเลยนะถึงจะไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงดีแต่จู่ๆทางด้านของตาเซียนลามกก็กลับมาพอดีเฮ้ยทำไมกลับมาช้าอย่างนี้แต่ก็ช่างมันเถอะนะแต่ยังไงก็ช่วยโชว์พลังของตาเซียนลามกให้ดูหน่อยนะสู้ๆ ทักษะการต่อสู้ของตำนาน นี่แหละพลังของตำนานเซียนกบ เราจะได้เล่นเป็นอา อาจารย์จิระยะนะหรือว่าตาเซียนลามกนั่นเองเจอกับ ไอ้คิสเมะนะโอ้โห แล้วตาเซียนลามกนี่แกขยับช้านะไปตัวช้าเนี่ย แหมแกคิดว่าแกจะสู้กับเซียนอย่างข้าได้งั้นเหรอ ได้ไม่ได้ก็ต้องลองแล้วนะครับ คุณลุง น่ารอนะครับผมแต่นิสัยดีลีนิสัยดีเหรอนี่ดีดีเหรอโอ้โหดูจักระกูโอ้โห เอ็งอย่าคิดว่าเอ็งจะโดดจักระเซียนได้นะเว้ยนี่รู้จักข้าน้อยไปแล้วอาจารย์จิระยะ คอมโบ นี่เนี่ยคอมโบกลางอากาศยี่สิบคอมโบนะ แล้วโตไปทำงานทำการอือหือ เข้าไป เจอเซกบ เซกบ ดึงเอาเฮ้ยไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะเซกบจะเซกบแม่ เซกบ เอาไปหนึ่งตัวโอ้ นี่แน่ เดี๋ยวเดี๋ยว อือหือ เอาโด ไม่ได้ดูเลยจะกลาหมดชาร์จชาร์จก่อนชาร์จก่อนระหว่างระหว่างที่เราโตไปสู้นะ นี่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 เฮ้ยมันประสานอิน ไปไปไป เอากบไปกินนี่กามาคิจิโอ้ กามาคิจิไปนี่กามาคิจิ เอาโตไป อายเล่นโอ้เดี๋ยวเล่นมากไม่ได้เล่นมากแม่เล่นเยอะเกิน อะไรเนี่ยอิทาจิมา เล่นมากเกินครับเดี๋ยวตาย ขึ้นไปขึ้นไปโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะคอมโบกาอากาศสักหน่อย อืม นี่ โดนกบ <laughs> นี่แน่กามากิจิใช่ป่าวะ ตัวนี้ใช่กามากิจิป่าวะ นี่เอาไงดีวะ เอาตัวไป ชาร์จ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  นี่ไม่โดน เอา อยู่ข้างหลังเว้ย ฟาดโดนเต็มเต็ม วิชาเซียนข้าวขาเพลิงน้ำมันกบนี่แน่ กระสุนวงจักรยักษ์ เปรี้ยงไปเลยมึง นี่เอาเฮ้ยไม่กระสุนวงจักรยักษ์นี่ว่ะโอ้แต่ก็ตายเหมือนกัน อย่าบังอาจมาดูถูกเซียนนะเว้ยนี่ เซียนกบจากภูเขาเรียวโงคุใช่ป่าวะเรียวเรียวโมคุป่ะแหม ต้องขอบคุณทางด้านของตาเซียนลามกนะที่ทำให้เรารอดออกมาได้จากพวกแสงอุสาตอนนี้เราก็ต้องพาซาสึเกะที่กำลังหมดสติไปรักษาตัวก่อนตอนนี้ฉันจะต้องออกไปตามหาคนที่ชื่อซึนาเดะต่อให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะพากลับมารับตำแหน่งโฮคาเงะคนต่อไปเราก็ต้องฝึกวิชาการใช้คาถานินจาใหม่ไปด้วยวิชานินจาใหม่อันนี้ตาเซียนลามกเรียกมันว่ากระสุนวงจักรฉันจะต้องฝึกควบคุมจักระของฉันให้ดียิ่งขึ้นถ้าฉันอยากจะใช้คาถานินจานี้ได้อะนะเฮ้ยนี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาโอ้เอ้แล้วนะฉันจะต้องใช้คาถานินจานี้ให้ได้ เส้นทางสู่การใช้กระสุนวงจักร การควบคุมจักระ แหมนารูโตะปีนต้นไม้อีกแล้วครับผมนะ ป้าซึนาเดะต้องการทดสอบมา ใช่หรือเปล่านะแม่อันนี้อ๋อมาไปเล่นๆไปก่อนเลยครับ ต้องการจะทดสอบนะผมนารูโตะนะผมตอนนี้เพราะว่าป้าซึนาเดะนี่คือแบบอยากรู้ว่าแหมนารูโตะนี่มันแน่แค่ไหนนะแหมมา มาขอเล่นแบบไม่ไม่ชนเลยสักทีหนึ่งได้ป่าวะ น่าจะได้นะเออโชว์เก๋าหน่อยโชว์เซียนหน่อย โชว์เซียนหน่อยครับผมนี่ไอเราอุตส่าห์เล่นมาตั้ง ตั้งหลายเนี่ยตั้งหลายตาอุ้ยเดี๋ยวกลับเก็บไม่ทันแหมคัมภีร์นี่ดีนะถ้าเก็บทันนะผมนะเราสามารถที่จะพุ่งชนต้นไม้ได้นะเดี๋ยวมันจะใช้คาถาเงานะผม นี่แน่สักทีหนึ่ง แหมแต่มันก็เดี๋ยวมันก็ต้องแลกไปกับการที่ว่าเราจะช้าลงนะผม นาโตะจะวิ่งช้าลงนั่นไงเรามาถึงก็ชนเลยเฮ้ยอุ้ยเกือบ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 อืม เจี๊ยบอืมโอเคยังดี ก็ยังดีนะถือว่าพลาดแล้วแต่ว่ายังก็ยังคง ยังคงไว้สื่อซึ่งซึ่งซึ่งอะไรล่ะเฮ้ยโอ้โหชนะแล้วอ่ะจบ แม่จบไวครับผมเป็นไงล่ะ ยี่สิบเก้าวินะผม แหม่ อันนี้นะผม บทสรุปไม่รู้มีหรือเปล่านะผม ถ้ามีก็เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ตรงกลางนี้เลยก็แล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ โอเค เดี๋ยวผมจะลานะ นะโอเคสำหรับบทสรุปนะผมมีไม่มีก็ไม่รู้นะผม แต่ว่าเมื่อกี้นี้ผมเว้นระยะนาทีไว้นะผมเผื่อเผื่อเอาไว้พูดบทสรุปนะผม โอเคก็ช่างมันนะตรงนั้น มีไม่มีก็เอาไว้อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ว่าอันนี้นะผมก็แม่จบไปแล้วนะผมสำหรับ part นี้นะผม โอ้โหเล่นไปทั้งหมดหก หกนะครับผมหกด่านนะ เรียกว่าหกด่าน เรียกว่าหกด่าน เออหก หก quest แล้วกันนะ ผมเรียกว่าหก quest นะ โอเค จบไปนะ ยังเหลืออีกตั้งหก quest นะผมนะ เดี๋ยวรอบหน้าก็จะเป็นตอนสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวจะเข้าสู่การแบบ ศึกชิงตัวซาสึเกะแล้วนะ โอ้บอกเลยว่ามันมากนะผม อันนั้นนะ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครั้งหน้านะผม จะเป็นการเจอกับโอโรจิมารุแล้วนะ สำหรับรอบนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับผม